สนับสนุนโดย Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ เอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เจอกันสุดสัปดาห์วันเสาร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สุดสัปดาห์ยังมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแจ้งข่าวก่อนว่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้ถูกยกเลิกทั้งหมดนะครับ เกมวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นการไว้อาลัยให้แก่ควีนอลิซาเบธที่สองของอังกฤษที่สวรรคตไปนะครับ เกมใน ยู เค สหราชอาณาจักรจะถูกยกเลิกทั้งหมดนะครับอังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็เวลส์ พวกนี้จะไม่มีแข่งขัน แต่ว่าลีกอื่นยังแข่งได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมโยกจากพรีเมียร์ลีกไปเชียร์ศึกลาลิก้าสเปนนะครับ เลือกเกมกาดิส ที่จะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาให้คอบอลได้ลุ้นคู่นี้จะเล่นกันในช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ เป็นนัดที่ ห้า ของทั้งคู่ในซีซั่นนี้ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฝากไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับผู้สนับสนุน แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า คอบอลคอกีฬาสามารถเข้าไปลุ้นเข้าไปเชียร์ได้ลุ้นสนุกเชียร์มันๆไปกับเอกม้าขาวครับ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า เข้าไปสอบถามรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ความพร้อมของทั้งคู่นะครับ อย่างที่เรียนไปครับ นัดที่ ห้า ของซีซั่นนี้กาดิสเล่นในบ้านฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาในศึกลาลิก้าสเปนก็ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างจะย่ำแย่ แพ้รวดทั้ง สี่ เกมนะครับ ปัญหาเกมรุกยิงไม่ได้เลย เกมรับเสียเยอะเสียไปถึง สิบ ลูก วันนี้เจอทีมที่กำลังร้อนแรงอย่างบาร์เซโลนาที่ก่อนแข่งอยู่อันดับที่สองมีอยู่ สิบ แต้มตามหลังเรอัลมาดริด สอง แต้ม เกมรุกค่อนข้างดีนะครับ ยิงไป สิบเอ็ด เสียแค่หนึ่ง วันนี้บาร์ซ่าถ้าชนะจะแซงเรอัลมาดริดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ มาดริด จะมีโปรแกรมลงแข่งขันในวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าบาร์ซ่าถึงแม้ว่าจะมีช่วงกลางสัปดาห์ลุยศึกแชมเปี้ยนลีกมาก็ตามชาบี้มีขุมกำลังให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะ วันนี้ไปเยือนอ่าเป็นต่ออยู่ประมาณต้องยิงสองลูกนะครับสำหรับคอบอลที่ชอบลุ้นชอบเชียร์แต่ด้วยขุมกำลังแบบนี้ผมก็เชื่อว่าบาร์ซ่าคงเน้นเต็มที่นะครับ ส่วน line up คร่าวๆที่คาดว่าจะลงสนามกาดิสเนี่ยก็มีชื่อนักเตะที่พอจะรู้จักกันอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นในศึกลาลิก้าสเปนช่วงแรกออกสตาร์ทไม่ดีเนี่ยทำให้การเจอบาร์ซ่าในชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะเป็นงานยากประตูเป็นทางด้านเรเดสมาแนวรับก็มีซาโดนำทัพมานะครับเล่นร่วมกับเอร์นันเดสอ่าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเอสปีโนตรงกลางมีอัลราคอนอาเรโคบังโกแล้วก็โอคัมโปนะครับส่วนทีมเยือนผมโฟกัสไปที่บาร์ซ่าเลยนะครับขุมกำลังค่อนข้างพร้อมครับชุดนี้ประตูเป็นแต่เซเกนแนวรับตัวเลือกเพียบครับชูสกุนเด มีทางด้านสกี้โรแบโตอาราโคเอริกกาเซีย แล้วก็รวมถึงจอร์ดี้อัลบ้าพวกนี้พร้อมหมดอยู่ที่ว่าวันนี้ชาบี้จะใช้ใครตรงกลางนำทัพมาโดยทางด้านสกี้บุสเกตแฟรงกี้เดยอง มีกาบี้มีเปรดี้นะครับแนวรุกเลวานดอฟสกี้เดมเบเล่ลาฟินยาแล้วก็รวมไปถึงเมมฟิสเดปายพวกนี้ก็เข้าข่ายที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้ก็ขุมกำลังดูแล้วค่อนข้างพร้อมมากสำหรับทางด้านบาร์เซโลนานะครับเชื่อว่าการไปเยือนกาดิสวันนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นงานยากนะครับด้วยกลุ่มกำลังชุดนี้ของบาร์เซโลนาจะมีการปรับเปลี่ยน rotation มากน้อยขนาดไหนก็ยังเป็นต่ออยู่ดี กาดิสได้เปรียบอยู่อย่างเดียวคือการเล่นในบ้านนะครับฟอร์มหลังแย่สุดๆผิดกับทางฝั่งบาร์เซโลนาผมก็ยังมองว่า น้ำเชี่ยวๆอย่างบาร์ซ่าเนี่ยอย่าไปขวางครับอยู่ที่ว่าสกอร์จะไปจบที่ตรงไหนเงื่อนไขสองลูกบาร์ซ่าทำได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะเกมรุกถ้าเลวานดอฟสกี้จบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองเพราะแนวรุกชุดนี้กลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งนะครับลาฟินยาเดมเบเล่แล้วก็รวมไปถึงทางด้านเลวานดอฟสกี้นัดที่แล้วบุกไปชนะเซบีย่าก็ยิงครับเกมชนะเพลเซน ห้าหนึ่ง ใน ยู ซี แอล ก็ซัดแฮตทริกมาด้วยช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอตสองลูกผมเชื่อว่าถึงแน่นอนนะครับวันนี้บาร์เซโลนาบุกไปเยือนไม่ไม่ใช่งานยากครับจะเก็บสามแต้มและถล่มกาดิสเก็บแต้มกลับมาและพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแซงเรอัลมาดริดครับวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดครับฟันธงให้แฟนๆเลือกเชียร์เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาน่าจะบุกไปชนะกาดิสได้แบบสบายๆแล้วสกอร์จะขาดลอยครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ